สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Genshin Impact Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ Build Set Endgame ของน้อง Sucrose นั่นเองนะครับ Sucrose เนี่ยเป็นตัวละครธาตุลมนะครับเขามีวิธีในการ build ตัวละครของเขาที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับ unique สุดๆและเป็นตัวละครที่แบบเก่งง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ Artifact เยอะมากมายนะครับไม่ต้องใช้ Artifact ที่แบบโรหรูหราอะไรมากมาย เพราะว่าเราจะเน้นเขาในการทำปฏิกิริยากระจายหรือว่า swirl นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมารู้เกี่ยวกับตัวปฏิกิริยากระจายกันก่อนนะครับว่าปฏิกิริยากระจายเนี่ย damage ของเขาจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากการใส่ Attack หรือว่า cri นะครับกระจายเป็นปฏิกิริยาธาตุนะครับจะไม่ติด cri เพราะฉะนั้นเราตัดเรื่อง cri ของเขาออกไปได้เลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมได้ลองไปทดสอบมาดูนะครับปฏิกิริยากระจายเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่า Attack ของน้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้องมีค่า Attack มากน้อยขนาดไหนปฏิกิริยากระจายของน้องก็ยังเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเดียวเลยที่ทำให้ปฏิกิริยากระจายของเขาแรงได้ก็คือ Elemental Mastery หรือว่าค่าความชำนาญธาตุนั่นเองโอเค มาลองดูตัว status ของเขากันก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้น้อง Sucrose ของผมเนี่ยเลเวล 70 นะครับ จะมี Max HP มาที่ 13,920 นะครับ มี Attack อยู่แค่ 929 เอง แต่จะเห็นได้ว่าตัว Elemental Mastery ของเขาเนี่ยสูงถึง 515 เลย แต่อันนี้จริงๆแล้วมันยังไม่ Max นะครับ ผมยัง Boost up ได้มากกว่านี้อีก เพราะว่าผมยังหา Artifact ที่เป็นฝั่งค่าความชำนาญธาตุได้ไม่ครบทุกชิ้นนะครับ เรามาดูตัวอาวุธของเขากัน อาวุธที่ดีที่สุดของ Sucrose เลยนะครับ นั่นก็คือ Sacrificial Fragment ครับผม เป็นอาวุธที่ดีมาก เนื่องจากตัวเขาเองเนี่ย อย่างที่ผมได้บอกไปว่าไม่จำเป็นต้องใช้ค่า Attack ในการ boost up ค่ากระจายหรือว่า Swirl นะครับ ค่าเดียวเลยที่เราจะมองหาก็คือ Elemental Mastery นะครับ หนังสือตัวนี้เป็นหนังสือ 4 ดาวก็จริงนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันดีกว่าหนังสือ 5 ดาว เพราะว่ามันมีค่า Elemental Mastery ที่ติดมานะครับ พวกหนังสือ 5 ดาวเนี่ยมันยังไม่มีอันที่มีค่า Elemental Mastery ติดมานะครับ หนังสือตัวนี้จะมี Base Attack มาที่ 347 นะครับ แล้วก็จะมี Elemental Mastery มาที่ 182 ซึ่งข้อดีมากๆของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีความสามารถในการ reset cooldown ของท่าสกิลธาตุของเขานั่นเอง ถ้าเรา reset cooldown ของท่าสกิลธาตุของ Sucrose บ่อยขึ้นเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ท่าแรกของเขาได้บ่อยขึ้น ใช้ท่าแรกบ่อยขึ้น เราก็จะมี ulti ที่บ่อยขึ้นนะครับ ulti บ่อยขึ้น มันก็จะสามารถ CC Monster ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่า ulti ของ Sucrose มันจะเป็นการดูด monster เข้ามาไว้ตรงกลางนะครับ บวกกับในกรณีที่เรามีตัวกลุ่มดาวของ Sucrose ที่เลเวล1นะครับ มันจะสามารถทำให้ท่าแรกของเขาเนี่ยมีชาร์จเพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้งนะครับ เราจะสามารถใช้ท่าของ Sucrose เนี่ยต่อเนื่องได้ 3 ครั้งเลยในกรณีที่หนังสือเราติดนะครับ ถ้าเราใช้ท่า Sucrose ได้ 3 ครั้งปุ๊บ แน่นอนนะครับว่า ulti เราเนี่ยจะถูก regen กลับมา Energy เต็มแน่นอน สามารถใช้ ulti ได้ต่อเนื่องง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีหนังสือตัวนี้นะครับ Sacrificial Fragment ก็ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ หนังสือที่ craft ได้นั่นก็คือ Mappa Mare นะครับ หนังสือนี้เป็นหนังสือที่ craft มาได้จาก Smithy นะครับ มีค่า status รองเป็น Elemental Mastery เหมือนกันนะครับ ต่อมาเราลองมาดูตัว Artifact ของเขากัน อาร์ติแฟคของ Sucrose นะครับบังคับเลยว่าจำเป็นจะต้องใส่เซตนี้เท่านั้นนะครับนั่นก็คือเซตลมนะครับ Viridescent Wanderer นะครับเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยเราจะเน้นเขาในการทำปฏิกิริยากระจายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเซตนี้นะครับมันจะทำให้เราเพิ่ม damage ของปฏิกิริยากระจายแรงขึ้น 60% นะครับเพิ่มเยอะมากๆเลย 60% รวมไปถึงมันยังจะทำให้ตัว monster ที่ถูกกระจายธาตุนั้นๆออกไปนะครับลบ defense ของธาตุนั้นออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดีมากนะครับมันจะทำให้ตัว monster เนี่ยโดนธาตุกระจายโดนการกระจายของเราแรงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ากระจายเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเป็นธาตุลมนะครับสมมติเรากระจายธาตุไฟมันก็ออกไปเป็นธาตุไฟนะครับกระจายธาตุน้ำก็ออกไปเป็นธาตุน้ำนะครับโอเคเราลองมาดูตัว Artifact คร่าวๆกัน ซึ่งค่า status หลักๆที่ผมแนะนำให้มองหาเลยนะครับก็คือตัว Elemental Mastery หรือว่าค่าความชำนาญธาตุนั่นเอง ตรงตัวส่วนของดอกไม้ของผมเนี่ยติดค่า Elemental Mastery มาถึง 63 เลยนะครับ ก็ถ้า boost up ได้ประมาณนี้ก็จะดีมากนะครับ ไม่ต้องเน้นค่าอื่นเลย คลิกก็ไม่ต้องนะครับ Energy Recharge นะครับเป็นค่า status รองที่ 2 ที่ผมเลือกมองหานะครับ ถ้ามีทั้ง Elemental Mastery กับ Energy Recharge ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ต่อมาที่ส่วนของขนนกเนี่ยก็บังคับว่าต้องเป็น Attack อยู่แล้วนะครับ อันนี้ติด Elemental Mastery มาสูงมากถึง 84 เลย ทั้งแถมยังติด Energy Recharge มาอีก 13% นะครับ ก็คือเหมาะสมกับ Sucrose สุดๆ ไปเลยนะครับ ถามว่าจริงๆแล้ว Attack เนี่ยมันมีผลกับเขาไหมมีนะครับ แต่ว่าจะไม่มีผลกับการกระจาย ก็จะไปเพิ่มเรื่องของท่าไม้ตายของเขานะครับ กับท่าสกิลธาตุของเขา แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้เน้นในการโจมตีปกติของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราจะเน้นแค่ใช้ท่าของเขาเพราะเขามาเป็นตัว support นะครับต่อมาก็คือทางฝั่งของนาฬิกาทรายนะครับ ตัวนาฬิกาทรายผมก็แนะนำว่าให้ใส่เป็น Elemental Mastery แน่นอนนะครับ ใส่ค่าความชำนาญธาตุ ส่วนค่า status ข้างล่างตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรก็ได้เลยนะครับ ผมไม่มายเลย แค่ท่านติด cri หรือว่าติดอะไรติด Attack มาเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะทำให้การโจมตีปกติของเราแรงขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว damage หลักของเขาจะมาจากการกระจายเลย ต่อมาตรงส่วนถ้วยนะครับ ตรงส่วนถ้วยจริง ๆ แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่ Artifact ลมก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงส่วนถ้วยเนี่ยมันก็สามารถออกมาเป็นค่า Elemental Mastery ได้เหมือนกันนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมลืมบอกไปก็คือเรื่องของโบนัสความเสียหายธาตุนะครับ โบนัสความเสียหายธาตุมันไม่ได้เพิ่มความเสียหายให้กับการกระจายนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำกระจายอย่างที่ผมได้บอกไป มันไม่ได้ออกมาเป็นธาตุลมนะครับ เพราะฉะนั้นโบนัสความเสียหายธาตุลมมันไม่ได้เพิ่มความแรงให้การกระจายครับผมจริง ๆ แล้วตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็น Elemental Mastery ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีส่วนถ้วยที่เป็น Elemental Mastery เหมือนกัน ผมก็เลยเลือกใส่อันนี้ไปก่อนนะครับ เป็นธาตุลม 46%และสุดท้ายก็เช่นกันนะครับ ตรงส่วนหมวกเนี่ยเราก็จะเลือกใส่เป็นค่าความชำนาญธาตุนะครับ ถ้าเรามี แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยเลือกใส่เป็น crit rate เอาไว้นะครับ boost up crit ของเราไปได้อีกนิดหน่อยนะครับ อาจจะ boost up damage ฝั่งของการใช้สกิลได้เพิ่มนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆที่ดีที่สุดของเขาก็คือค่าความชำนาญธาตุนะครับ ถ้าเรามาลองดูตรงตัวค่าสถานะของเขานะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าผมมีค่าความชำนาญธาตุสูงถึง 515 เลย มันจะไป boost up damage ของการกระจายนะครับ หรือว่า swirl ได้ถึง 179.1% นะครับตรงนี้ damage ส่วนอื่นเนี่ยเราไม่เน้นเลยนะครับเพราะว่ากระจายไม่ติด cri นะครับมันเป็นปฏิกิริยาธาตุไม่ติด cri อยู่แล้วปฏิกิริยาธาตุที่ติด cri จะมีแค่ Vaporize นะครับกับ Melt 2 อย่างเท่านั้นเองระเหยกับละลายนะครับที่เหลือนะครับ Overload ชาร์จไฟฟ้านำไฟฟ้านะครับกระจาย Shatter เนี่ยพวกนี้จะไม่ติด cri เลยเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่ cri กับตัวที่เราเน้นในการทำปฏิกิริยาธาตุนะครับมีค่า Energy Recharge มาที่ 135 นะครับสามารถ Boost Up ให้เราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้นรวมไปถึงยังมี Anemo Bonus Damage นะครับมาอีก 73% แต่จริงๆตรงนี้ถ้าผมเปลี่ยนไปเนี่ยไปใส่เป็น Elemental Mastery ผมก็อาจจะทำกระจายได้แรงขึ้นแต่ว่าตัวของท่าปกติของเราก็จะเบาลงนะครับอันนี้ก็ต้องลองเลือกกันดูแต่ผมคิดว่าใส่กระจายเอาไว้น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราใส่กระจายเข้าไปอีก2อันเนี่ย Elemental Mastery ของเรามันก็จะ Boost Up เพิ่มได้อีกประมาณ300กว่าๆนะครับก็จะอยู่ประมาณ850เกือบจะถึง900กันเลยก็น่าจะเป็นอะไรที่รุนแรงมากนะครับเราจะได้เห็น damage กระจายที่ออกมาได้น่าจะเกิน 2-3 พันนะครับต่อฮิตในการกระจายและอีกหนึ่งข้อดีมากๆของการกระจายนะครับก็คือเวลาเรากระจายเนี่ยมันไม่ได้ออกมาตัวเลขเดียวนะครับเพราะว่าสมมุติในวงกระจายของเราอ่ะมันมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งธาตุสายฟ้าอยู่นะครับครบทั้ง4ธาตุเลยแล้วเวลาเราติดกระจายเข้าไปมันจะกระจายทุกธาตุเลยนะครับก็คือมันจะไปกระจายไฟกระจายน้ำกระจายน้ำแข็งกระจายสายฟ้าเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเรากระจาย1ครั้งเนี่ย damage เราออกมาเป็นหมื่นเลยนะครับถ้าเรากระจาย1อันได้สัก 2,000 แบบเนี้ยกระจายครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ10,000ก็กระจายไปเรื่อยๆนะครับกระจายเนี่ยเป็นท่าที่แบบใช้แล้วฟินมากๆเลยนะครับและสุดท้ายเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Constellation ของเขานิดหน่อยนะครับหรือว่ากลุ่มดาวของเขานั่นเองอย่างที่ผมได้บอกไปถ้าเราได้ขั้น1มาเนี่ยก็ดีมากแล้วนะครับสำหรับ Sucrose จะมีโอกาสที่เราเนี่ยสามารถใช้ตัวท่าแรกของเขาได้2ครั้งแต่กรณีที่เราได้ขั้น2มาด้วยนะครับเลเวล2เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดียิ่งเข้าไปอีกนะครับก็คือมันจะไปเพิ่มระยะเวลาของท่าไม้ตายของเขาอีก2วินาทีครับผมท่าไม้ตายของเขาเนี่ยมันจะติดอยู่6วินะครับตอนแรกถ้าเรามีตัวนี้จะเพิ่มอีก2วิเป็น8วินั่นเองนะครับ delay ของเขาจะอยู่ประมาณ20วิส่วนกลุ่มดาวที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของการ boost up damage ล้วนๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ผมแนะนำว่าแค่2ก็พอแล้วนะครับสำหรับ Sucrose และเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของการจัดทีมของน้อง Sucrose นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการจัดทีมของ Sucrose เนี่ยหลักๆแล้วเราจะจัดได้ประมาณ2แบบนะครับแบบแรกก็คือในกรณีที่เราจะให้เขาเนี่ยเป็นตัว support นะครับถ้าเราให้เขาเป็นตัว support ผมก็แนะนำว่าให้เราใช้คู่กับตัว Main DPS ที่มีความสามารถในการใช้ธาตุเยอะๆนะครับตัวอย่างเช่นน้องคลีนะครับคลีเนี่ยการโจมตีของเขาจะเป็นธาตุไฟอยู่แล้วแล้วตัวละครที่เหลือเนี่ยเราก็อาจจะใช้กับตัวละครธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะครับเพื่อที่จะในเวลาที่เราทำปฏิกิริยากระจายเนี่ยมันจะได้ไม่ไปโดนธาตุอื่นนะครับเราโฟกัสในการลดตัวค่าป้องกันธาตุไฟลงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอีกตัวหนึ่งอาจจะเลือกเป็นจงลีก็ได้นะครับเพราะว่าธาตุหินกับธาตุลมเนี่ยเขาไม่สามารถทำปฏิกิริยากันได้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้เราใช้อะไรไปมันก็จะติดกระจายกับไฟแค่นั้นเลยนะครับก็จะมี Elemental Mastery ที่เพิ่มขึ้นจากท่า Talent ของ Sucrose นะครับรวมไปถึงค่า Elemental Mastery อีก 50% ของเขาเนี่ยจะถูก transfer ไปให้เพื่อนในทีมด้วยนะครับ แล้วแถมถ้าเราทำกระจายธาตุไฟติด มันก็จะทำการลดตัวค่าป้องกันธาตุไฟของศัตรูลงด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ถ้าตัว main DPS ของเราเป็นสายธาตุนะครับ หรือแม้ในอีกกรณีหนึ่งเราจะใช้เขาคู่กับตัวที่ทำปฏิกิริยาธาตุก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีการเพิ่ม Elemental Mastery ให้กับเพื่อนคนอื่นได้ด้วยนะครับ เราอาจจะใช้คู่กับฟิเชลนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นสิงชิวประมาณนี้ก็ได้ครับผม แล้วตัว Main DPS หลักของเราเนี่ยก็อาจจะเป็นสายกายภาพไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นเคอร์ชิงประมาณนี้ก็ได้เช่นกัน damage หลักๆของเราก็จะมาจากการทำปฏิกิริยาธาตุของทั้ง 3 คนนะครับฟีเชล สิงชิว แล้วก็ Sucrose วนไปนะครับ Electro Charge Swirl ประมาณนี้ หลังจากนี้เราลองมาดูตัว showcase ของน้องกันดีกว่านะครับ ถ้าเราบิวน้องออกมาประมาณนี้แล้วเนี่ยน้องจะโหดขนาดไหนนะครับ
This opportunity is quite hard to come by. Well then, amuse me. Surrender is a valid option. I promise I'll be gentle.
Enhanced animal mod.
You've made some progress. Guess I should take you more seriously.
Wind, hear me. By royal decree,
Raging Tide!
I summon thee!
No use hiding back there!
Stand clear. Animal test 63.
All you do is run.
Swirl, Mark 2.
Got you.
I swear by my sword.
Another test subject.
By royal decree. Rain outlines your fate. Enhanced animal mod.
I got careless.
Barbados, guide us. Stand clear. Rain cutter.
As you wish.
Enhanced animal mod. Over here. Yeah. Animal test 63. Odds revealed. Know my sword.
Midnight Phantasmagoria.
Witness the power of rain outlines your fate. Stand clear. Swirl, Mark 2. Stand clear. Absorption test.
By royal decree. Absorption test.
Witness the power rain outlines your fate, body and mind.
Enhanced Animal Module 75. Midnight Phantasmagoria. Animal test 63. By royal decree.
Let me weave you a verse.
Animal hypos.
สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์กันดูก็ได้นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกับบิวที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับลองมาแชร์ความคิดเห็นกัน ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วดีกว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
No, my soul.
Enhanced Animal Module.
Witness the power of Guhua.